สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับผมก็เมื่อกี้ได้ทดสอบเบียร์กระป๋องหนึ่ง เจอไปสองกระป๋องนะครับ ก็เมาอยู่เหมือนกัน วิธีการเมาของพวกผมมี แค่สองชิ้นครับ มีแค่เบียร์หนึ่งกระป๋อง แล้วก็ แม่กุญแจ อีกอันหนึ่งนะครับผมก็สามารถทำให้เมาได้ เดี๋ยว
สาธิตให้ดู
จะให้เพื่อนเมื่อกี้เจอไปแล้วสอง
อะ กูเหรอ
เมื่อกี้เจอไปแล้วสองกระป๋องครับ เมา เมาจริงๆครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนทำให้
มึงเปิดนะ
สองอย่างนะครับหนึ่งเบียร์สองแม่กุญแจหรืออะไรก็ได้ที่สามารถเจาะเบียร์ได้นะครับผมก็ลองเอาไปใช้กันดู รับรองว่าเมาจริงๆครับ ลองเอาไปใช้กับเพื่อนในกลุ่มดูครับ พวกที่แบบว่า ขี้เมาขี้เมาแบบเออกินสันๆบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ อยู่ในวงเหล้าลองเอาไปใช้ดูครับเฮฮา
มา มา มึงเปิดนะกูเจาะ
อืม แรงแรงแรง อืม เต็มหน้ากูเลยสัตว์ หมดปะ ไม่หมด โอ้ยเหลือนิดเดียวเอง
นี่แหละ เต็มหน้าเลยเหี้ย
ไม่ได้ครับตรงนั้นนะโดนไปหลายรอบแล้ว ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมก็รับรองว่า
เมา
เมาจริงๆงั้นไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
บายบาย
ลองเอาไปใช้นะครับผม